รีวิว Smith Machine Monster Force G9 สำหรับตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ถือว่าเป็นโมเดลแบบเดียวกันกับ Smith Machine ในตระกูลซีรีส์ G ที่มีขายอยู่ในอเมริกาแล้วก็ในต่างประเทศอีกหลาย ๆ ประเทศ ซึ่ง Monster Force G9 เนี่ย เรียกง่ายว่าถูกถอดแบบโครงสร้างหลักทุกอย่างเนี่ยมาจากตัว G11 เลย โดยโครงสร้างหลักของเขาเนี่ยก็เรียกง่ายๆว่าถือเป็นงานเกรด light commercial เรียบร้อยแล้ว คือมีทั้งความแข็งแรงทนทานแล้วก็สวยงาม ในส่วนของตัวโครงสร้างของ Monster Force G9 เนี่ยอยู่ที่ขนาด 2.5 มิลจนถึง 4 มิล มาพร้อมงานสีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยังมีตัวเคลือบสนิมกันมาให้ด้วย ตรงนี้ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากนะครับ ต้องอย่าลืมว่าเครื่องออกกำลังกายสายกล้ามเนื้อ พวกนี้เขาถูกออกแบบมาเนี่ยให้ใช้งานหนักอยู่แล้ว แล้วทุกเครื่องเนี่ยมันจะต้องสัมผัสกับร่างกายของเราโดยตรงนะครับ ฉะนั้นไอ้เรื่องตัวกันสนิมเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี เพราะถ้าในขณะที่ว่าบางรุ่นเนี่ยที่เขาไม่ได้มีตัวเคลือบกันสนิมแบบนี้มาให้ สิ่งที่เราต้องเจอคือนอกจากความไม่สวยงามของตัวเครื่องที่ใช้งานเป็นนานๆแล้วอ่ะบางทียังอาจจะมีในส่วนเรื่องของความแข็งแรงของทางโครงสร้างต่อมาอีก ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวบาร์สมิธตัวบาร์สมิธเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าตัว G11 นะครับ คือเขาให้มาเนี่ยเรียกง่ายว่าให้มาทั้งชุดทั้งเซตเต็มระบบแบบเดียวกับของ G11 เลย เริ่มจากตัววัสดุของเขาที่เป็นอลูมิเนียมอลลอย ซึ่งเกรดงานอลูมิเนียมอลลอยเนี่ยแน่นอนคุณใช้งานได้เต็มที่ได้เลยไม่ขึ้นสนิมคุณสมบัติขั้นสูงเขาอย่างก็คือว่าเขายังสามารถคงความเงางาม ความแข็งแรงแบบของเขาเนี่ยแทบตลอดอายุการใช้งาน แล้วเขายังสามารถรับน้ำหนักในการใส่แผ่นน้ำหนักได้ถึงอีก 200 กิโล ถ้าตีเป็นข้างก็เฉลี่ยประมาณข้างละ 100 กิโลนะครับสองข้าง ตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนเป็นชุดลูกปืนเกรดอุตสาหกรรมการบิน ซึ่งเป็นเกรดแบบสากลที่ใช้กันอยู่ในฟิตเนสทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ ได้ทั้งความนุ่ม ความลื่น ความนิ่ม ความ smooth แล้วก็มีความทนทาน และแน่นอนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือว่าเขายังให้ตัวในส่วนของระบบ Counter Balance มาด้วย ตัวระบบ Counter Balance หรือระบบชดเชยน้ำหนักของตัวบาร์ที่ทำให้ตัวบาร์เนี่ยมีน้ำหนักเป็นศูนย์ เคยงงกันหรือเปล่าครับว่าไอตัวระบบเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรกันนะฮะเรารู้แค่ว่ามันลอยได้อะนะครับปลดตะขอแล้วลอยได้ แต่ต้องไม่ลืมว่า เราปลดตะขอให้มันลอยได้แล้วเนี่ยต่อให้เราใส่แผ่นเนี่ยแน่นอนมันก็ตกลงมาอยู่ดี เพราะว่ามันมีน้ำหนัก ฉะนั้นตรงนั้นนะไม่ได้ถือว่าเป็นจุดประสงค์ของเขานะครับ จุดประสงค์ของการที่เขาออกแบบตัว Counter Balance มาเนี่ยก็เพื่อให้สำหรับมือใหม่ หรือบุคคลทั่วไปที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการใช้บาร์เบลมาก่อน ได้ลองใช้ รวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่นะครับ อยากจะกายภาพ อยากจะออกกำลังกายแบบธรรมดาธรรมดาอะไรแบบนี้ แต่ไม่ได้เคยมีประสบการณ์ในด้านนี้ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสี่ยงออกกำลังกับตัวบาร์ที่มัน หนักๆ ฉะนั้นระบบ Counter Balance ในตัว Monster Force G9 เนี่ยเขาออกแบบมาก็เพื่อการนี้แหละครับ มันถูกออกแบบเพื่อปิดจุดบอดในส่วนนี้ออกไป นั่นก็คือว่าให้คนที่เป็นมือใหม่ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์เนี่ยได้มาทดลองใช้งาน เพื่อให้เราสามารถได้จดจำท่วงท่าจังหวะและคงฟอร์มการเล่นของตัวเอง จับจังหวะการขยับกล้ามเนื้อของตัวเองได้อย่างถูกต้องก่อน ที่เราจะไปเล่นในส่วนของ free weight ต่อไป จริงๆแล้วต่อให้เราขยับได้คล่องแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่สะดวกที่จะไปเล่น free weight เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับ เราก็สามารถเล่นกับตัวบาร์สมิธตัวนี้ต่อได้เลยนะครับ ในขณะที่ว่าเราเริ่มต้นสมมติเราเริ่มต้นเป็นบาร์เปล่าไปแล้วอย่างเงี้ยต่อไปเนี่ยเราก็ถ้าเราอยากจะขยับไปเล่นแบบที่มันมีน้ำหนักมากขึ้น เราก็แค่ใส่แผ่นน้ำหนักเข้าไปแค่นั้นเอง เริ่มต้นจากน้อยๆก่อนนะครับ 2.5 โล 5 โล 10 โล 15 โล ค่อยๆ ขยับไปทีละนิด ก็จะไม่สร้างภาระให้กล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมันค่อยๆ เคยชินกับการพัฒนากล้ามเนื้อขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งตัว ยังไม่หมดนะครับ ตัวสำหรับตัวบาร์ตัวนี้ยังสามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งของเขาได้นะครับ นั่นก็คือแผ่น leg press ตัวแผ่น leg press เวลาเราใช้งานเนี่ยเราสามารถเอาแผ่น leg press เนี่ยเอามาวางประกบไว้บนตัวบาร์สมิธตัวนี้ได้ ซึ่งตัวแผ่น leg press เนี่ยจะถูกออกแบบมาเฉพาะรุ่นอยู่แล้วนะครับ ทั้งความกว้างความยาวของเขาแล้วตัวข้อล็อกต่างๆเนี่ยมันก็จะลงล็อกของเขา เราสามารถเอามาวางไว้ข้างบนตัวเครื่อง เมื่อเราล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ค่อยปลดบาร์ออก แล้วก็ค่อยทำการฝึกต่อไปนะ จะเล่นเป็นแบบว่าเอาเก้าอี้มานอนแล้วถีบ หรือว่าจะนอนไปกับพื้นแล้วก็ถีบก็ได้ ซึ่งถ้า leg press อันนี้มันจะเป็น leg press แบบ vertical นะก็คือเป็น leg press ในแนวดิ่งนะครับก็คือนอนลงไปกับพื้นหรือนอนลงไปกับตัวม้านั่ง แล้วก็เอาขาถีบขึ้นลงเป็นแนวตรง เป็นแนวดิ่ง มาดูในส่วนระบบเคเบิลของเขากันบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้นั่นแหละที่เป็นส่วนที่ทำให้แตกต่างจากตัวรุ่น G11 อย่างเห็นได้ชัดที่สุด ซึ่งอย่างถ้าเป็นอย่าง G11 เนี่ยเขาจะเป็นระบบประเภท pin load หรือเป็นชุดน้ำหนักเนี่ยติดเครื่องมาเลย แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ Monster Force G9 เนี่ยเขาจะเป็นระบบเคเบิลแบบ plate load นั่นคือการที่เราสามารถใช้แผ่นน้ำหนักจากข้างนอกเอามาโหลดใส่เองได้ ข้อดีมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เวลาที่เราใช้งานปกติในแบบ pin load น้ำหนักเนี่ยมันจะถูกกำหนดมาแบบเป็นเป๊ะๆๆๆตามเครื่องตามเซตของแต่ละเครื่อง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการขยับน้ำหนักในแต่ละครั้งของระบบ pin load มันจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 4 กิโล 4.5 กิโล หรือ 5 กิโลต่อข้างนะครับ นั่นหมายถึงว่า 2 ข้างเนี่ยเฉลี่ยคุณยกทีนึงเนี่ยมันต้องขยับไปถึงเกือบ 10 กิโลอะไรแบบเนี้ยมันทำให้การขยับน้ำหนักแต่ละครั้งเนี่ยเล่นได้ยากพอสมควร แต่มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวระบบ plate load ของตัว Monster Force G9 ตัว Monster Force G9 เนี่ยมาพร้อมระบบอัตรารอกทด2ต่อ 1 ซึ่งระบบอัตรารอกทดแบบนี้ เป็นอัตราล็อกทดแบบสากลที่ใช้กันอยู่ในฟิตเนสทั่วไปอยู่แล้ว มันทำให้เวลาที่เราขยับน้ำหนักไปในแต่ละครั้งที่เราต้องการจะเพิ่มเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้น มันเพิ่มทีละนิด มันเพิ่มทีละหน่อย มันไม่สร้างภาระให้กล้ามเนื้อมากจนเกินไป และที่สำคัญที่สุดมันสามารถปรับแต่งน้ำหนักตามที่เราต้องการเนี่ยได้ง่ายกว่าแบบ pin load นั่นเองนะครับ เพราะว่าแผ่น pin load เนี่ยมันจะถูกล็อกโดยการเป็นชุดน้ำหนักของเขาอยู่แล้ว แต่ตัวนี้มันจะถูกออกแบบโดยตัวเราเอง ในการนำชุดแผ่นน้ำหนักข้างนอกเนี่ยใส่เข้าไป และในส่วนของ station ต่างๆ ตรงเสาหน้า rack แน่นอนครับ ในเมื่อโครงสร้างเนี่ยของเขาเป็นแบบเดียวกันกับตัว G11 แล้วก็ตัว Monster Force G9 ก็ให้มาแบบเดียวกันเหมือนกันนะครับ โครงสร้างตรงเสาหน้า rack ของเขาทั้งหมดเนี่ยก็สามารถเอาไว้เล่น free weight ได้ด้วย อุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่มีตั้งแต่แบบพื้นฐานจนไปถึงแบบ Advanced เช่นเดียวกับของ G11 เหมือนกัน โดยอุปกรณ์เสริมหลักๆที่มาในชุดของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 13 ชิ้น ก็เริ่มจากตรงเสาหน้า rack ก่อนเลย อันดับแรกก็จะเป็นพวกอย่าง J-hook นะครับ ถัดมาก็จะเป็น bar safety ชิ้นที่ 3 ถัดมาจะเป็น bar dip ชิ้นที่ 4 จะเป็นตัวล็อกเข่าหรือว่า knee lock ชิ้นที่ 5 ก็จะเป็น landmine ชิ้นที่ 6 ตัว grip จับเคเบิลชิ้นที่ 7 bar lat pulldown ชิ้นที่ 8 บาร์สั้น ชิ้นที่ 9 ตัวแกนตรงตะขอคู่ ชิ้นที่ 10 เชือก rope ชิ้นที่ 11 จะเป็นตัวคาลิปเปอร์นะครับ ตัวข้อล็อกดัมเบล ชิ้นที่ 12 ตัว T-bar row ซึ่งตัว T-bar row ก็เอาไว้เล่นกับตัว landmine แล้วก็ตัวบาร์เบล แล้วก็ชิ้นที่ 13 ชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็คือตัว footplate ที่เป็นแผ่น plate ติดอยู่ตรงข้างหลังเครื่องตรง plate load ซึ่ง 13 ชิ้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่มาพร้อมกับในตัวเครื่องอยู่แล้ว แต่แน่นอนยังมีในส่วนของอุปกรณ์เสริมอีก 1 ชิ้น ที่ตัว Monster Force G9 ก็สามารถที่จะเล่นได้ด้วยอีก 1 ตัวนอกจากตัว Leg Press เมื่อกี้นี้ที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ นั่นก็คือตัว Jammer Arm ซึ่งตัว Jammer Arm ถือว่าเป็นอีกอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความหลากหลายนะครับใช้งานได้กว้างมากๆ และทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของสเปคโดยรวมของ Monster Force G9 ในส่วนนี้ใครที่สนใจนะครับในรายละเอียดก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับที่ช่องทางต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทางเพจหรือทางเบอร์โทรต่างๆที่เรามี ส่วนใครที่ต้องการสนใจอยากทดลองสินค้ารุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถติดต่อและเข้ามาทดลองได้ที่ร้าน N28 Fitness หน้าร้านอยู่แถววัดสวนแก้ว นนทบุรีครับ